จากพื้นที่เสื่อมโทรมในอดีต สู่โครงการที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยแห่งแรกในเขตกรุงเทพมหานคร พัฒนามาเป็นอาคารสงเคราะห์ชุมชนดินแดง อาคารสงเคราะห์แห่งแรกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร ถูกเรียกขานว่าแฟลตดินแดง บ้านหลังแรกของหลายคน และกลายมาเป็นเคหะชุมชนดินแดง พื้นที่อยู่อาศัยในชุมชนเมืองที่เอื้อต่อการดำเนินชีวิตของอีกหลายๆคน
อาคารที่อยู่บริเวณพื้นที่ดินแดงก็ถือว่าเป็นอาคารชุดแรกๆที่การเคหะแห่งชาติได้พัฒนาสิ่งที่การเคหะให้ความสำคัญมากๆนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตเราก็ยังให้ความสำคัญกับผู้ที่อยู่อาศัยตั้งแต่ชุดแรกๆนะครับที่จริงๆแล้วหลายคนได้เข้าสู่รุ่นที่สามแล้วมาถึงจุดที่วันนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในการก่อสร้างเมื่อห้าสิบปีที่แล้วผมเชื่อว่าเทคโนโลยีสมัยนั้นเนี่ยยังไม่รองรับแต่ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเราสามารถสร้างอาคารที่มีอายุได้มากกว่าร้อยปีนำเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับมาปรับปรุงเพื่อที่จะพัฒนาที่เป็นอาคารสูงในอนาคตนะครับตรงนี้จะกลายเป็นทำเลทองมีการคมนาคมสะดวกแล้วก็ใกล้สนามบินนั่นหมายความว่าผู้มีรายได้น้อยที่อยู่เดิมก็มีโอกาสที่จะอยู่ในอาคารที่สูงขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนื่องจากว่าห้องก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็มีรูปแบบการจัดแบบอาคารสูงนะครับก็จะเหมือนอยู่คอนโดครับ
วันนี้พื้นที่เคหะชุมชนดินแดงกำลังพัฒนาไปอีกขั้นให้มีความมั่นคง ปลอดภัย ได้มาตรฐานยิ่งขึ้น รวมถึงมีการยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ด้วยโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง ปรับเปลี่ยนจากอาคารเก่า ห้า ชั้นแบบเดิมที่มีอายุร่วม หกสิบ ปี สู่อาคารสูงสร้างใหม่ ที่แข็งแรง ทันสมัยสอดรับกับรูปแบบการพัฒนาที่อยู่อาศัยในชุมชนเมืองยุคปัจจุบัน
ระยะที่หนึ่งนะครับเราเริ่มตั้งแต่อาคารแปลง G นะครับเรานำเอาพื้นที่ว่างมาพัฒนาเป็นอาคารสูงนะครับเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายผู้คนที่อยู่ในอาคารเดิมมาอยู่ในแปลง G หลังจากนั้นเนี่ยเรามาเข้าสู่ระยะที่สองจะเป็นแปลง A แล้วก็แปลง D นะครับวันนี้เรามาตรวจแปลง ดี หนึ่ง นะครับหลังจากสร้างแล้วนะครับก็จะสามารถเคลื่อนย้ายผู้คนมาไม่น้อยกว่าหกร้อยสิบสองครอบครัวเพื่อที่จะนำเอาอาคารตั้งแต่แฟลตยี่สิบสามถึงแฟลตสามสิบสองนะครับมาพัฒนาในระยะที่สามต่อไป
โดยการเคหะแห่งชาติพร้อมมุ่งพัฒนาพื้นที่สู่การเป็นดินแดง Smart community ต่อไปในอนาคต
คำว่า Smart Community นะครับเป็นการอยู่อาศัยที่ให้ความสำคัญกับเรื่องคุณภาพสิ่งแวดล้อมให้ความสำคัญกับเรื่องคุณภาพชีวิตมีเศรษฐกิจที่ดีนะครับและทุกคนมีส่วนร่วมนั่นหมายความว่าทุกคนที่อยู่ในชุมชนที่ smart แล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้น และนี่ก็เป็นเป้าหมายสำคัญที่การเคหะแห่งชาติเข้ามาปรับปรุงและก็มาฟื้นฟูชุมชนเมืองดินแดงเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนและสร้างความมั่นใจให้กับผู้มีรายได้น้อยนะครับแล้วก็กลุ่มครัวเรือนเปราะบางจะมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองแล้วก็สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้อย่างเท่าเทียมและเราก็มีความเชื่อมั่นว่าการลดความเหลื่อมล้ำนะครับบ้านคือหนึ่งในปัจจัยสี่บ้านจะเป็นจุดที่สร้างทุกเรื่องราวของครอบครัวที่แข็งแกร่ง บ้านจะเป็นส่วนที่สร้างความมั่นคงให้กับมนุษย์ และเราก็มีความเชื่อว่าบ้านที่ดี ครอบครัวที่ดีก็นำสังคมไทยไปสู่สังคมที่ดีต่อไปด้วยครับ
โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง เพื่อคนดินแดง โดยการเคหะแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์